อยู่แถวราชพฤกษ์กำลังมองหาคนสร้างบ้านอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าหากคุณกำลังมองหาคนสร้างบ้านในฝัน แต่ก็กังวลกับปัญหาคลาสสิก ช่างทิ้งงาน งบบานสร้างนาน โครงสร้างก็ไม่แข็งแรง จะสร้างบ้านทั้งทีก็อยากได้ทีมงานดีๆ มาดูแลใช่ไหมครับ ต้องมาปรึกษาเราที่ Landy Home สาขาราชพฤกษ์มั่นคงด้วยทุนจดทะเบียนสูงถึง สองร้อย ล้านบาท มากที่สุดในธุรกิจรับสร้างบ้าน เพราะประสบการณ์อันยาวนาน ส่งมอบบ้านแล้วกว่า แปดพัน หลัง แถมยังมีการันตีคุณภาพเสียงรีวิวจากลูกค้าอีกมากมาย และที่ Landy Home ยังสร้างบ้านพร้อมนวัตกรรมแคปพลัสบ้านปลอดฝุ่น PM สองจุดห้า และเชื้อโรค แถมยังมีระบบ ซี พี Design บ้านปลอดแมลงสาบเจ้าเดียวในตลาดรับสร้างบ้าน Landy Home พร้อมดูแลการสร้างบ้าน ครบจบทุกขั้นตอนการสร้างบ้านในที่เดียว ที่ Landy Home สาขาราชพฤกษ์เรามีแบบบ้านให้เลือกมากกว่า สามร้อย แบบ เยอะที่สุดในตลาดรับสร้างบ้านเลยนะครับ และที่สำคัญสามารถปรับแบบบ้านได้ตามต้องการ มีตัวอย่างวัสดุสุดพรีเมียมให้เลือกที่สาขาอย่างครบครัน อ้อสร้างบ้านกับ Landy Home สาขาราชพฤกษ์เรามีบริการยื่นกู้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการ Pre-Approve ที่สาขาเลยครับ และวันนี้เรามีคุณแนนตำแหน่ง Senior Sales Architect มาแนะนำบริการดีๆ คุณแนนครับ ขายของเลยฮะ
ค่ะ ก็มาที่สาขาราชพฤกษ์ลูกค้าไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลย มาเลือกแบบบ้านสไตล์ที่ชอบ มาปรึกษาสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญ หรือถ้าลูกค้าต้องการวางแปลนบ้านลงบนที่ดิน ลูกค้าสามารถนำสำเนาโฉนดที่ดินมาที่สาขาได้เลยค่ะ
และยิ่งถ้าคุณไม่ค่อยมีเวลาทั้งงานทั้งธุรกิจรัดตัว ยิ่งต้องสร้างบ้านกับ Landy Home สาขาราชพฤกษ์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะเราบริการรับสร้างบ้านครบวงจรแบบ One Stop Service ตั้งแต่ปรับแบบบ้านตามความต้องการของลูกค้า บริการยื่นกู้ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการขอมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ควบคุมการก่อสร้างโดยทีมวิศวกรทั้ง คิว เอ คิว ซี ตรวจสอบการก่อสร้างในทุกขั้นตอนตั้งแต่แรกเริ่มจนบ้านเสร็จสมบูรณ์เลยค่ะ และที่สาขายังรวบรวมวัสดุเกรดพรีเมียมมากที่สุด โดยที่ลูกค้าเนี่ยเลือกแค่ที่เดียวจบเลย ลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเลือกที่อื่นในหลาย ๆ ที่ด้วยค่ะ
แล้วว่าแต่นี่คือนวัตกรรมอะไรครับ
อ๋อ นี่คือระบบ แคป Plus ค่ะ ช่วยเพิ่มการหมุนเวียนของอากาศ พร้อมทั้งสร้างสภาวะแรงดันบวก ช่วยป้องกันฝุ่น PM สองจุดห้า และเชื้อแบคทีเรียไม่ให้เข้าบ้านด้วยค่ะ และยังช่วยเติม Fresh Air ทำให้อากาศหมุนเวียน ลดความอับชื้น แล้วก็แถมยังหลับสบายด้วย และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยลดภูมิแพ้ด้วยค่ะ
แต่ที่ติดให้กับลูกค้านะครับจะเป็นแบบ full system ครับ ซึ่งเราจะติดไว้กับตัวบ้านใต้ฝ้าเลย แล้วก็กระจาย fresh air ไปทุกห้องครับ นอกจากนี้ครับเรามีนวัตกรรม ซี พี Design บ้านปลอดแมลงสาบด้วย แล้วก็มีเป็นนวัตกรรม Landy Elder Care ครับ บ้านเพื่อผู้สูงอายุ และที่สำคัญครับเรามีเป็น Landy Home Cooling บ้านเย็นอยู่สบายอีกด้วยแหละครับโอ้โห ทั้งบริษัทมั่นคง นวัตกรรมครบ และใช้วัสดุพรีเมียมขนาดนี้ ถ้าคิดจะสร้างบ้านก็ต้องสร้างกับ Landy Home แล้วนะครับ เพราะว่านักธุรกิจหรือว่าดาราดังของประเทศเนี่ย ใครๆ ก็สร้างบ้านกับ Landy Home มาทั้งนั้น แต่ถ้ายังไม่มั่นใจ ไปดูรีวิวกันครับ
ทุกคนอ่ะเขาจะเจอปัญหาในด้านการก่อสร้างทุกคนเลย ช่างทิ้งงาน ช่างเบิกล่วงหน้า ถ้าคุณอยากตัดปัญหาตรงนี้แล้วบ้านคุณเสร็จแน่นอน แล้วเสร็จแบบมีคุณภาพ ก็ต้องเลือก Landy Home
ก็ชอบตรงแคปพัดอะค่ะ เรื่องของการเปลี่ยนอากาศหมุนเวียนในบ้านเนาะให้มีอากาศบริสุทธิ์ได้ได้ดีขึ้นไวขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเราสองคนก็แบบเรื่องของภูมิแพ้ แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะมีน้องด้วย แล้วก็เดี๋ยวมีคุณแม่มาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Queen's Park ซึ่งฟังดูแล้วมัน อืม ไม่ใช่ธรรมดา
สวยทุกอย่างมันเหมาะไปหมดอ่ะ
สามารถปรับแบบตามที่ชอบได้ ไม่ไม่ได้ตายตัวตามแบบที่เขาเสนอมาให้
วิศวกรก็คอยดูแลให้ทุกเรื่องเลยค่ะ ก็คือเหมือนแนะนำได้หมด ตอบคำถามได้หมด
มาจบกันที่ Landy Home
ก็เลยตัดสินใจเลือก Landy Home
ถ้ามีเพื่อนมาสอบถามกับใครดี ก็คงจะแนะนำ Landy Home เป็น choice หนึ่งให้เขาเลือกนะฮะ
Landy Home สาขาราชพฤกษ์เดินทางสะดวกอยู่ในโครงการ The Perfect ราชพฤกษ์และตรงข้ามกับ The Circle ราชพฤกษ์แวะมาคุยกับเราก่อนได้ครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจสร้างบ้าน ถ้ายังไม่ได้มาที่
Landy Home สาขาราชพฤกษ์